มีส่วนครับ มีแต่วันพระอยู่
ตำแล้วเรียบร้อยทุกคน อืม ทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาบายเนาะ แซ่บ แจ่วปลา อืม ให้เป็นคำแบบนี้ อืม กดไลค์ให้ตัวเอง <laughs> อืม บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่เด้อ ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ แล้วก็กดกริ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เด้อ บ๊ายบาย.